ณ แดนเทวาลัยไกรลาศ แสงแห่งรุ่งอรุณได้ส่องสะท้อนลงบนผืนหิมะศักดิ์สิทธิ์ พระศิวะและพระแม่ปารวตี ทอดพระเนตรพระโอรสผู้ถือกำเนิดใหม่ พระพิฆเนศ เทพผู้เกิดจากความรัก ความศรัทธา และปัญญาอันบริสุทธิ์
พระศิวะประทานพรแห่งพลังและปัญญา ส่วนพระแม่ปารวตี มอบความอ่อนโยนและความเมตตา พรทั้งสองรวมกัน กลายเป็นแสงแห่งการขจัดอุปสรรคทั้งปวงในสากลจักรวาล
เหล่าเทพทั้งหลายในสวรรค์ต่างมาชุมนุมเพื่อถวายความเคารพแด่พระพิฆเนศ เทพผู้ถือกำเนิดใหม่ เสียงแห่งจักรวาลดังก้อง ประกาศว่า เทพองค์นี้จักเป็นผู้ขจัดความมืดและความขัดข้องทั้งปวง
พระศิวะตรัสแก่โอรสว่า บุตรแห่งเรา ณ โลกมนุษย์กำลังเต็มไปด้วยความทุกข์ จงลงไปขจัดอุปสรรคที่บดบังแสงแห่งศรัทธา พระพิฆเนศก้มกราบรับคำสั่งด้วยหัวใจ แห่งปัญญาและเมตตา
แสงทองแห่งเทวาลัยพวยพุ่ง พระพิฆเนศเสด็จลงจากสวรรค์ โดยมีหนูพาหนะคู่ใจนำทางสู่โลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยเงามืดแห่งความหวาดกลัว
เมื่อแสงทองสาดส่อง พระพิฆเนศได้ปรากฏท่ามกลางผู้คน เด็กๆยิ้ม ผู้คนคุกเข่าลงด้วยความเลื่อมใส รัศมีแห่งทวยเทพ เริ่มส่งนำทางให้ความหวังกลับมาอีกครั้ง
แต่ในขณะเดียวกัน เงาดำแห่งความหวาดกลัวและความโลภได้ก่อรูปร่างขึ้น วิญญาณแห่งอุปสรรค อสูรมาสะ ปรากฏตัวเพื่อท้าทายพลังแห่งศรัทธา
แสงทองและความมืดปะทะกันอย่างรุนแรง พระพิฆเนศมิได้ใช้เพียงพลัง แต่ใช้ปัญญาและเมตตา แสงแห่งธรรมะจึงเริ่มกลืนกินเงาแห่งอสูรทีละน้อย
เมื่อความเมตตาเข้มแข็งกว่าโทสะ ความมืดก็ถูกทำลาย พลังแห่งพระพิฆเนศแผ่ไพศาลกลับคืนแสงให้แก่โลกมนุษย์อีกครั้ง
พระพิฆเนศประทานพรแก่ผู้คน เหรียญทองโปรยปราย กลีบดอกบัวลอยกลางอากาศ ผู้คนสวดชื่อพระองค์ด้วยหัวใจเปี่ยมศรัทธา โอม คเนสายะ นมหา
หลังเสร็จสิ้นภารกิจแรก พระพิฆเนศกลับสู่เทวาลัย พร้อมรอยยิ้มแห่งเมตตาและแสงแห่งชัยชนะที่ไม่สิ้นสุด
เหล่าเทพทั้งหลายต่างเปล่งเสียงสรรเสริญ เทพผู้ขจัดอุปสรรค ผู้ถือกำเนิดจากศรัทธาและความรักอันบริสุทธิ์ พระพิฆเนศ
เสียงสวดก็ดังขึ้น โอมคเนสายะนมหา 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 ขอพรแห่งพระพิฆเนศจงนำทางชีวิตของทุกท่านให้พบความสำเร็จ มั่งคั่ง และพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง